แม้ว่ากระแสไฟฟ้าจะมีประโยชน์ต่อเราเป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันอุบัติเหตุจากกระแสไฟฟ้าก็เป็นสิ่งที่เราพบได้บ่อย และระดับความรุนแรงก็มีตั้งแต่เล็กน้อย ไปจนกระทั่งทำให้ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตได้ค่ะ โดยอันตรายจากกระแสไฟฟ้าจะเกิดขึ้นได้ หากเราสัมผัสกับอุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้ารั่ว หรือเข้าไปยังบริเวณที่มีกระแสไฟฟ้ากระจายอยู่ ซึ่งระยะเวลาที่สัมผัสกับกระแสไฟฟ้าเป็นระยะเวลานาน ก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อผู้บาดเจ็บนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันตรายต่อหัวใจค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูดในขณะที่ตัวเปียก มีโอกาสที่จะได้รับอันตรายมากกว่า เพราะน้ำจะทำให้ความต้านทานที่บริเวณผิวหนังลดลง ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนรู้แนวทางการดูแลผู้ป่วยที่ถูกไฟฟ้าดูดเบื้องต้นศิริราชมี How to มาฝากกันค่ะ เมื่อพบผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูด สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคะ ก็คือตั้งสติค่ะ จากนั้นให้รีบขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือโทรแจ้ง 1669 พร้อมกับรีบตัดกระแสไฟฟ้าให้เร็วที่สุดค่ะ หากไม่พบสะพานไฟหรือคัทเอาท์อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เช่นไม้แห้ง เขี่ยถอดปลั๊กไฟออก แต่ถ้าเป็นกระแสไฟจากเสาไฟฟ้าแรงสูง จะต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าให้ช่วยตัดไฟที่เบอร์ 1129 หรือ 1130 ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เราจะต้อง save ตัวเองให้ปลอดภัยก่อนเสมอนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เรายังไม่สามารถตัดกระแสไฟฟ้าได้ นั่นก็คือเราห้ามใช้มือเปล่าของเราสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงเป็นอันขาดค่ะ เพราะเราจะถูกไฟฟ้าดูดไปด้วยค่ะ หากเป็นไปได้ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือควรจะสวมรองเท้าที่เป็นพื้นยาง หรือยืนบนพื้นผ้าแห้ง และควรหลีกเลี่ยงการยืนบนพื้นเปียกน้ำด้วยเท้าเปล่านะคะ จากนั้นให้ใช้วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เช่น กิ่งไม้แห้ง ท่อพลาสติก หรือเชือก ในการดันตัวผู้ป่วยออกจากพื้นที่ที่มีกระแสไฟฟ้า หรือเขี่ยสายไฟที่พาดตัวผู้ป่วยออกค่ะ โดยเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว ให้ประเมินว่าผู้ป่วยอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือไม่ สำหรับประชาชนทั่วไป หมอแนะนำว่าให้สังเกตว่าหากผู้ป่วยปลุกไม่ตื่น และไม่หายใจหรือหายใจผิดปกติ ให้รีบโทรแจ้ง 1669 ทันทีเลยค่ะ ถ้ายังไม่ได้โทรแจ้งตั้งแต่ตอนต้น และเริ่มทำ CPR ได้ทันที พร้อมกับมองหาเครื่อง AED ค่ะ กรณีผู้ป่วยเปียกน้ำควรเคลื่อนย้ายมาในพื้นที่แห้งและรักษาอุณหภูมิของร่างกายไม่ให้ต่ำเกินไปด้วยการเช็ดตัวเปลี่ยนชุดและห่มผ้าค่ะ กรณีผู้ป่วยพลัดตกจากเสาไฟหรือกระเด็นหลังจากสัมผัสกระแสไฟฟ้าแรงสูงอาจมีอันตรายต่อกระดูกสันหลังช่วงคอและหลังได้ค่ะ ดังนั้นหากไม่มีความจำเป็นในการเคลื่อนย้ายควรรอผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่ค่ะ กรณีมีบาดแผลไหม้ควรปิดบาดแผลด้วยผ้าสะอาดหรือผ้ากอซที่แห้ง หลังจากนั้นหมอแนะนำให้มาโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ช่วยประเมินแผลนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีประวัติหมดสติหรือได้รับอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงหรือได้รับกระแสเป็นระยะเวลานาน มีแผลบาดเจ็บมากพลัดตกจากที่สูง มีอาการใจสั่นเจ็บแน่นหน้าอกเป็นผู้ป่วยเด็กเล็กผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวมากหมอแนะนำว่าควรพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลค่ะสุดท้ายนี้ถ้าทุกคนช่วยกันป้องกันการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว เช่นหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพดีอย่างสม่ำเสมอติดตั้งสายดินและเครื่องตัดไฟฟ้าลัดวงจร รวมถึงหลีกเลี่ยงการเดินเข้าใกล้สายไฟหรือเสาไฟโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ฝนตกเท่านี้ก็จะช่วยป้องกันการเกิดอันตรายจากกระแสไฟฟ้าได้แล้วค่ะ